วัดอู่ทรายคำแห่งนี้สร้างโดยอุบาสิกาที่อพยพหนีภัยสงครามมาจากเมืองเชียงแสน และได้มาตั้งบ้านเรือนในบริเวณดังกล่าว พร้อมกับร่วมใจกันสร้างวัดขึ้นโดยแต่เดิมนั้นมีชื่อเรียกว่าวัด อุปคำ และเรียกขานกันต่อมาเป็นวัดอู่สายคำจนเพี้ยนเป็นวัด อู่ทรายคำในที่สุด พระพุทธสิหิงค์หยก หรือเรียกสั้นๆว่าพระสิงห์หยกของวัด อู่ทรายคำเป็นพระพุทธรูปที่มีความสำคัญมากที่สุดของวัดนี้
ที่ตรงนี้มีกิจกรรมอย่างหนึ่งคือ ไล่นกกระพือนกให้เวลาถ่ายรูปแล้วก็จะมีคนตะโกนให้นกมันตกใจบินขึ้นฟ้า
ใบหน้ามองกล้อง3 2เดิน พาด โอเคไป เดิน โอเค
วัดมหาวันหมายถึงวัดที่อยู่ในป่าใหญ่ เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งในเชียงใหม่ที่สร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาของคนเชียงใหม่
วัดมหาวัน
ในสมัยก่อนมีตำนานเกี่ยวกับการสร้างวัดมหาวันว่าเป็นวัดที่สร้างในสมัยพระเจ้ากาวีละเมื่อครั้งที่พระองค์
วัดมหาวันนะฮะ อันนี้เป็นอุโบสถหรือเปล่าครับท่าน
ได้ทรงกอบกู้เอกราชคืน
วิหารเหรออ๋อ
หลังจากที่เชียงใหม่ตก เป็นเมืองขึ้นของพม่ามายาวนานถึง 200ปีวัดนี้สร้างขึ้นเมื่อปี
วิหารของวัด มหาวันนะฮะ
พ.ศ. 2338 หลังจากที่สร้างวัดแล้วพระองค์ได้ทรงปรับปรุงการปกครองบ้านเมืองและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาไปพร้อมๆกัน วัดเชตวัน หมายถึงวัดที่อยู่ในป่าเล็กๆ นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าทั้งวัดเชตวันและวัดมหาวันสร้างขึ้นพร้อมกันตามคำสืบต่อๆกันมาว่าวัดมหาวันผู้เป็นพี่สร้างวัดเชตวันผู้เป็นน้องสร้าง วัดเชตวันสร้างขึ้นสมัยราชวงศ์มังราย ซึ่งครั้งเมื่อเชียงใหม่เป็นราชธานี มีอายุอานามหลายร้อยปี เพิ่งได้รับเอกราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพ.ศ. 2466 สมัยกรุงรัตนโกสินทร์